เคยไม่รักกันก็ไม่เป็นไรระวังตัวไว้เดี๋ยวน้องจะโดนปามเดี๋ยวพี่จะปั๊มปั๊ม
ไม่ได้มีเจตนาว่าจะทำเพลงมาเพื่อยุยงส่งเสริมให้คนไปก่ออาชญากรรมในการข่มขืนหรือดูถูกสตรีและเด็กอะไรเงี้ยมันไม่ผมไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับพี่
เรียกได้ว่าจู่ๆนะคะก็กลายเป็นประเด็นให้คนในโลกโซเชียลเนี่ยได้จวกยับๆเลยทีเดียวค่ะ เมื่อนักแสดงตลกชื่อดังอย่างนายเดอะคอมเมเดี้ยนนะคะหรือว่านายมงคลสะอาดบุญญพัฒน์ได้ปล่อยผลงานเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าถ้าไม่รักจะปล้ำที่ได้ทำวงร่วมกับวันดรีมเดอะคอมเมเดี้ยนนะคะแต่กระแสเพลงค่ะตีกลับทำให้ทัวร์ลงเนี่ยรัวๆเพราะชาวเน็ตมองว่าเนื้อเพลงเนี่ยซอแววคุกคามทางเพศนั่นเองค่ะซึ่งในบางช่วงของเพลงนั้นนะคะก็มีเนื้อหาที่ร้องว่าพี่พูดจริงนะน้องไม่ได้อำอยากจะชวนน้องไปประด้าประดำถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไรระวังตัวไว้เดี๋ยวน้องจะโดนปั้มเดี๋ยวพี่จะปั้มปั้มปั้มถ้าน้องไม่รักเดี๋ยวพี่จะปั้ม
เดี๋ยวพี่จะปั๊ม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 ถ้าน้องไม่รักเดี๋ยวพี่จะปั๊ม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 พี่พูดจริงนะน้องไม่ได้อำอยากจะชวนน้องไปประดำบาดำถ้าเกิดไม่รักกันก็ไม่เป็นไรระวังตัวไว้เดี๋ยวน้องจะโดนปั๊มเดี๋ยวพี่จะปั๊ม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 ถ้าน้องไม่รักเดี๋ยวพี่จะปั๊ม
ซึ่งหลังจากที่เพลงท่อนนี้นะคะถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ค่ะชาวเน็ตที่ได้ฟังนะคะต่างเห็นพ้องตรงกันว่าเนื้อเพลงนั้นนะคะมีความไม่เหมาะสมอย่างแรงค่ะจึงก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะชาวเน็ตทวิตเตอร์ส่วนใหญ่ก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อเพลงนี้มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นหากเธอไม่รักฉันจะข่มขืนอะไรก่อนคือคิดได้แค่นี้จริงดิคนแต่งเพลงอ่ะประโยคนี้มันควรมีอยู่ในเพลงจริงๆหรอเป็นตลกก็พอเหอะอย่าไปเป็นเลยนักร้องถ้าไม่รู้ว่าคำไหนมันควรเอามาแต่งเพลงหรือไม่ควรแต่งอ่ะอุบาทมากเอาตรงๆคิดได้ไงอ่ะคือมันก็แค่เพลงแหละถูกแต่จะมาบอกซีเรียสทำไมฟังเพื่อความสนุกอันนี้ไม่ใช่การเอาคำนี้มาแต่งเพลงคือถ้าคิดไม่ได้ก็คือคิดไม่ได้เลยนะเพลงอ่ะไม่ได้ว่าฟังแล้วจะไปทำตามหรืออะไรหรอกแต่เนื้อเพลงอ่ะมันไม่ได้มันสื่อเหมือนว่าต่อให้เขาไม่รักก็จะเอาเขาซึ่งมันไม่ได้แต่ดูจากดราม่าใน TikTok เนี่ยเจ้าของเพลงคงไม่สะเทือนอ่ะอะไรอ่ะยังมองเป็นเรื่องธรรมดาอยู่ก็นะเนื้อเพลงฟังไม่เป็นศิลปะเนื้อเพลงสะท้อนคนแต่งและก็นักร้องความคิดหยาบเป็นส่วนหนึ่งทำให้สังคมคนรุ่นใหม่สุ่มเสี่ยงรับความเสื่อมเข้าใกล้ศาสนาและศีลธรรมกันบ้างนะขอให้ผู้เกี่ยวข้องกับการสร้างเพลงนี้อย่าได้มีลูกหลานเป็นผู้หญิงนะครับในขณะที่รณรงค์กันแทบตายข่าวก็มีให้เห็นยังมีคนสนับสนุนการขืนใจโอเคค่ะประเทศไทยพังแน่ไม่ต้องมาบอกเขาว่าแค่เพลงจริงจังทำไมรอให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักแล้วจะเข้าใจเขาว่ามันไม่ตลกไม่อยากจะเชื่อว่าสอง องพันยี่สิบสาม แล้วยังมีคนแต่งเพลงแบบนี้อยู่ไม่มีใครทักท้วงกันหน่อยหรอสงสัยไม่ได้ใช้สมองกันกอกสักนิดเลยน่าจะใช้เท้าเขียนเพลงตามสันจุดๆๆโอ้อันนี้หยาบมากคุณผู้ชมพูดไม่ได้นะคะแล้วยังบอกอีกว่าภรรยาลูกหลานได้ลองฟังยังคะถ้าเนื้อหาในเพลงเกิดขึ้นแบบในเพลงกับภรรยาลูกหลานพวกคุณจะตลกออกไหมนะเป็นผู้ชายแท้ๆผมฟังยังเฮ้ยคุกคามจังแบบลูกสาวเดินผ่านผู้ชายกลุ่มนึงนั่งอยู่น้องร้องเพลงแซวโอบึ้มมากไม่รักพี่พี่จะปั๊มสังคมอะไรครับเนี่ยเพลงบางเพลงอาจจะมีคำหยาบคายก็จริงแต่มันไม่ได้ตั้งอยู่บนบริบทไปคุกคามคนอื่นแบบนี้มันยังพอรับได้แต่เพลงที่บริบทมันเหมือนส่งเสริมหรือทำให้มองว่าการคุกคามคนอื่นเช่นระวังจะโดนปั้มเหมือนเป็นเรื่องปกติแบบนี้มันเกินไปครับเป็นบุคคลสาธารณะทำอะไรก็ควรรับผิดชอบต่อสังคมด้วยไม่ใช่เอาแต่บอกว่าเพื่อความบันเทิงข่าวก็มีให้เห็นบ่อยคนที่ผ่านเจอเหตุการณ์แบบนั้นมาคิดว่าเขาบันเทิงทำขมวดคิ้วทั้งเพลงดีแล้วที่ไม่ดังบงสุดๆขออย่าให้พบเจอผู้ชายแบบนี้ในชีวิตจริงเลยจากดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็ที่ทัวร์ลงยับค่ะไม่ขาดสายเลยทีเดียวล่าสุดนะคะทางด้านนายเดอะคอมเมเดี้ยนค่ะที่ออกมาเปิดใจผ่านสื่อดังนะคะอมรินทร์ทีวีถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวว่าเห็นคอมเมนต์แล้วค่อนข้างตกใจเพราะว่าเพลงนี้โพสต์มาประมาณเดือนแล้วผมรับได้แล้วก็ยินดีกับข้อติชมของทุกคนถ้าผมทำผิดพลาดถ้าทำแล้วมันไปยุยงปลุกปั่นให้เกิดอาชญากรรมข่มขืนเด็กหรือสตรีได้ผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นจริงๆเนี่ยไม่ได้คิดไปถึงเรื่องนั้นเลยไม่ได้มีเจตนาทำเพลงเพื่อยุยงส่งเสริมให้คนไปก่ออาชญากรรมข่มขืนหรือดูถูกสตรีไม่มีเรื่องพวกนี้เลยอยู่วงการมาสิบปีไม่เคยมีเรื่องพวกนี้เราเป็นคนสาธารณะก็พร้อมรณรงค์อยู่แล้วหลักๆคือคำนี้มาจากลิเกเลยเอามาแต่งเป็นเพลงจริงๆอยากขอบคุณชาวเน็ตที่เป็นสื่อกลางในการปกป้องผู้หญิงด้วยซ้ำและท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องโดยส่วนใหญ่ค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าควรที่จะลบคลิปเพลงดังกล่าวเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะส่วนเรื่องราวดราม่าครั้งนี้นะคะจะจบลงอย่างไรยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปบอกเลยว่าทาง TOP DARA ไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ